สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับกลับมาสู่ช่อง AK Car Review วันนี้เราจะพาทุกคนมาพบกับรถยนต์ SUV สไตล์ยุโรปที่โดดเด่นไม่เหมือนใคร นั่นก็คือ Citroen C3 Aircross รุ่นใหม่ล่าสุดปี 2025 รถคันนี้ถือเป็นการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่จากรุ่นก่อนหน้า ทั้งในเรื่องดีไซน์สมรรถนะและเทคโนโลยีต่างๆ ที่ใส่มาแบบจัดเต็มสำหรับใครที่กำลังมองหา SUV ขนาดกลางที่แตกต่างจากรถทั่วไปในท้องตลาด โดยเฉพาะในกลุ่มรถญี่ปุ่น Citroen C3 Aircross คันนี้น่าจะเป็นตัวเลือกที่คุณไม่ควรมองข้าม เริ่มจากเรื่องของดีไซน์ภายนอก Citroen C3 Aircross ปี 2025 มาพร้อมกับการออกแบบใหม่หมดจดให้ความรู้สึกแข็งแกร่ง ทันสมัยและดูมีความเป็น SUV ที่ชัดเจนมากขึ้นกว่าเดิมด้านหน้าของรถถูกออกแบบให้ดูบึกบึนด้วยกระจังหน้าสไตล์ใหม่ที่ผสมผสานกับโลโก้ Citroen แบบใหม่ซึ่งมีลักษณะเป็นแนวนอนที่ดูเรียบง่ายแต่มีเอกลักษณ์ ชุดไฟหน้าถูกแยกเป็น 2 ชั้นให้ความรู้สึกล้ำสมัยและมีมิติ ไฟส่องสว่างแบบเลดทั้งชุดให้ความสว่างชัดเจนและประหยัดพลังงาน ด้านข้างของตัวรถมาพร้อมกับเส้นสายที่ดูเฉียบคม บ่งบอกถึงความเป็นรถยุโรปได้อย่างชัดเจน ล้ออัลลอยลายใหม่ขนาด 17 นิ้วเสริมให้รถดูเท่และคล่องตัวมากขึ้น ส่วนด้านท้ายของรถก็ดีไซน์มาให้ดูแข็งแรง พร้อมไฟท้ายแบบเลดที่มีดีไซน์โดดเด่นไม่เหมือนใคร จุดที่ทำให้หลายคนประทับใจใน Citroen มาตลอดคือเรื่องของความสบายในการขับขี่ และในรุ่น C3 Aircross ปี 2025 นี้ก็ยังคงจุดเด่นนั้นเอาไว้อย่างครบถ้วน ด้วยแนวคิดการออกแบบภายในห้องโดยสารที่เรียกว่า Season Lounge ที่ให้ความรู้สึกผ่อนคลายและโปร่งสบายเมื่ออยู่ภายในรถ แผงคอนโซลหน้าถูกออกแบบให้ดูเรียบง่ายแต่ใช้งานสะดวก วัสดุที่ใช้ในการตกแต่งให้สัมผัสดี เบาะนั่งแบบ Advanced Comfort ที่เป็นเอกลักษณ์ของ Citroen มีความนุ่มและ support สรีระได้ดี โดยเฉพาะในการเดินทางใกล้เบาะหลังสามารถปรับเอนได้และพับได้แบบแยกส่วน 60 ต่อ 40 เพิ่มความยืดหยุ่นในการใช้งานไม่ว่าจะเป็นการโดยสารหรือบรรทุกสัมภาระ ภายในห้องโดยสารยังเต็มไปด้วยเทคโนโลยีที่ตอบโจทย์คนรุ่นใหม่ หน้าจอกลางแบบลอยตัวขนาด 10.25 นิ้วรองรับการเชื่อมต่อ Apple CarPlay และ Android Auto แบบไร้สายมีระบบนำทางในตัวและสามารถอัปเดตแบบออนไลน์ได้ หน้าจอแสดงผลการขับขี่ด้านหน้าคนขับเป็นแบบดิจิตอล มองเห็นชัดเจนและปรับรูปแบบการแสดงผลได้ตามต้องการ นอกจากนี้ยังมีระบบ My Citroen App ที่ให้ผู้ใช้งานสามารถเช็คข้อมูลรถ สั่งล็อกหรือปลดล็อกผ่านมือถือ รวมถึงบันทึกการบำรุงรักษาอัตโนมัติได้ด้วย ในส่วนของเครื่องยนต์ Citroen C3 Aircross ปี 2025 มีให้เลือกหลากหลายทั่วโลกแต่สำหรับตลาดประเทศไทยคาดว่าจะมีเครื่องยนต์เบนซินขนาด 1.2 ลิตรเทอร์โบให้กำลังสูงสุดประมาณ 110 แรงม้าแรงบิดอยู่ที่ประมาณ 205 นิวตันเมตร ส่งกำลังผ่านเกียร์อัตโนมัติ 6 สปีดหรือเกียร์ CVT แล้วแต่รุ่นย่อยสมรรถนะโดยรวมถือว่าเพียงพอสำหรับการใช้งานในชีวิตประจำวัน ไม่ว่าจะเป็นการขับในเมืองหรือเดินทางไกล ความประหยัดน้ำมันถือว่าอยู่ในระดับดีเยี่ยมตามแบบฉบับเครื่องยนต์เล็กเทอร์โบที่เน้นความคุ้มค่า ด้านความปลอดภัย Citroen ก็จัดเต็มเช่นกันมีระบบช่วยเหลือผู้ขับขี่มาให้อย่างครบครัน ไม่ว่าจะเป็นระบบเตือนการชนด้านหน้า ระบบเบรกฉุกเฉินอัตโนมัติ ระบบเตือนเมื่อรถออกนอกเลนพร้อมฟังก์ชันช่วยประคองพวงมาลัย ระบบตรวจจับอาการเหนื่อยล้าของผู้ขับขี่ ระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผันที่สามารถหยุดและเคลื่อนที่ตามรถคันหน้าได้ รวมไปถึงกล้องมองภาพรอบคันและเซ็นเซอร์ช่วยจอดรถทั้งหน้าและหลัง เพิ่มความมั่นใจในการขับขี่ในทุกสถานการณ์ อีกจุดเด่นที่น่าสนใจของ C3 Aircross คือความกว้างขวางของห้องโดยสาร ด้วยการออกแบบให้ตัวรถมีระยะฐานล้อยาวขึ้นกว่ารุ่นก่อน ทำให้พื้นที่ภายในกว้างขึ้นโดยเฉพาะเบาะหลังที่นั่งได้สบายแม้เป็นผู้ใหญ่ 3 คน และมีพื้นที่วางขาเหลือเฟือเหมาะกับการใช้งานเป็นรถครอบครัวหรือรถเดินทางไกล พื้นที่เก็บสัมภาระด้านหลังก็ใหญ่จุใจ สามารถเก็บของได้มากกว่า 400 ลิตร และเมื่อพับเบาะหลังลงก็สามารถขยายพื้นที่เก็บของได้อีกมากมาย ช่วยให้บรรทุกของชิ้นใหญ่ได้อย่างสะดวก ในเรื่องขององค์การขับขี่ช่วงล่างของ Citroen ยังคงเอกลักษณ์ด้านความนุ่มนวลเอาไว้อย่างครบถ้วน C3 Aircross ใช้ระบบกันสะเทือนที่ออกแบบมาเฉพาะสำหรับความสบาย ช่วยซับแรงกระแทกได้ดีเมื่อเจอถนนไม่เรียบหรือหลุมบ่อ บังคับพวงมาลัยได้แม่นยำเข้าโค้งมั่นใจพร้อมให้ประสบการณ์ขับขี่แบบนุ่มนวลสไตล์ยุโรปที่หาได้ยากในรถกลุ่มเดียวกัน โดยเฉพาะเมื่อเทียบกับคู่แข่งจากฝั่งญี่ปุ่น ราคาคาดการณ์ของ Citroen C3 Aircross ปี 2025 ในไทยยังไม่ได้ประกาศอย่างเป็นทางการ แต่คาดว่าน่าจะอยู่ในช่วงประมาณ 800,000 ต้นๆ ไปจนถึง 1 ล้านบาทขึ้นอยู่กับรุ่นย่อยและออปชั่นที่เลือก หากเปิดราคามาได้คุ้มค่าและมีแคมเปญส่งเสริมการขายที่น่าสนใจ ก็มีโอกาสที่จะกลายเป็นหนึ่งในตัวเลือกสำคัญสำหรับผู้ที่กำลังมองหา SUV ขนาดกลางที่มีความเป็นยุโรปและให้ความรู้สึกแตกต่างจากรถในตลาด โดยรวมแล้ว Citroen C3 Aircross ปี 2025 ถือเป็นรถ SUV ที่น่าสนใจมาก ๆ ทั้งในแง่ของดีไซน์ที่โดดเด่นเทคโนโลยีที่ทันสมัยสมรรถนะที่เพียงพอความปลอดภัยที่ครบครันและการขับขี่ที่นุ่มนวลแบบฉบับรถยุโรป เหมาะกับผู้ที่มองหารถครอบครัวขนาดกลางที่มีความแตกต่าง ไม่อยากขับรถที่เหมือนกับคนอื่นบนท้องถนน และต้องการความสบายในการเดินทางทั้งในเมืองและนอกเมือง หากคุณชอบรถที่มีสไตล์เฉพาะตัว พร้อมทั้งให้ฟีลลิ่งการขับขี่ที่แตกต่างจากรถทั่วไป Citroen C3 Aircross 2025 คือคำตอบที่คุณควรลองสัมผัสด้วยตัวเอง แล้วคุณจะเข้าใจว่าทำไมคนที่ได้ลองขับ Citroen ถึงติดใจอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่อง AK Car Review ของเราไว้ด้วยนะครับ เพื่อไม่พลาดรีวิวรถใหม่ๆที่เราจะนำเสนอให้ทุกคนได้ชมกันอย่างต่อเนื่อง เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ